สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 29 ธันวาคม 65นะครับเป็นงวดประจำวันพฤหัสที่ 29 นะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 28 นะครับมาคำนวณนะครับทั้ง3นอยนะครับนอยละ2สูตรนะครับ เป็นสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกลับบนล่างนะครับ สำหรับงวดวันที่ 29 นะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้ทั้ง3นอยนะครับนอยละ2สูตรนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ 22 39 93 เด่น3วิ่ง2นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ48 84 35 53เด่น4วิ่ง3นอย VIP หน่วย VIP ก็จะมีนะครับ56 65 50 05เด่น5วิ่ง0จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ